เรียกได้ว่าน้องๆคนไหนที่ชอบแต่งตัวเนี่ยจะต้องห้ามพลาดกับเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ
ครับผมเพราะตอนนี้ฮะตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะมีกระแสกระแสหนึ่งที่มาแรงมากๆเลยในหมู่เด็กๆนะครับนั่นก็คือกระแสแฟชั่นเด็กแบบจัดเต็มครับทั้งเสื้อผ้าหน้าผมรวมถึงการปรับลุคตัวเองเนี่ยให้เหมือนกับผู้ใหญ่ด้วยครับพี่อนนา
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่เพียว จากเมื่อก่อนเนี่ยที่เด็กอายุประมาณ 3-7 ขวบนะคะเขาก็จะมีชุดแบบว่าน่ารักน่ารักใสๆใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะคะเทรนด์แฟชั่นก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะเขามีอ
อ่า ครับ
c เซสซอรีแบบจัดเต็มเลยคือหมวกตุ้มหูแบบว่าหรือว่ารองเท้าเสื้อกั๊กอะไรอย่างงี้ก็คือมากันเต็มมากเลยค่ะพี่เพียว
เรียกได้ว่ามีอะไรใส่กันเต็มเลยทีเดียวนะครับอย่างเด็กน้อยคนนี้ครับชื่อว่าเด็กชายไลเกอร์วิกซอมครับซึ่งสร้างความฮือฮาด้วยยอดคน Follow ใน IG กว่า 80,000 คนเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเองพี่อนนา
หูสุดยอดมากเลยนะคะ
เยอะมากเลยครับเพียงเพราะว่าเขาแต่งตัวเลียนแบบดาราฮอลลีวูดนะครับด้วยเสื้อผ้าที่ราคาไม่แพงด้วยและคนที่เขาจับแต่งตัวเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพี่อนนาว่าใครครับ
สงสัยจะต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่แน่เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับพี่อนาเป็นแม่ของเขานั่นเองนะฮะซึ่งคุณแม่บอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนของเธอนะครับโชว์รูปแฟชั่นสำหรับเด็กเธอก็เลยจับลูกของเธอเนี่ยแต่งตัวเลียนแบบดาราซะเลย
โหดูจากท่าทางแล้วเนี่ยไม่เบาเลยนะคะพี่เพียว
มีอนาคตครับน้องคนนี้
ใช่แล้วนอกจากนี้นะคะสาเหตุที่เทรนด์แฟชั่นมาแรงเนี่ยเพราะอะไรพี่เพียวรู้ไหม
<laughs> เพราะอะไรครับพี่อนา
ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะในปัจจุบันเนี่ยมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะที่ทำให้เด็กเนี่ยได้ใกล้เคียงกับผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์ที่จับเอาเด็กเนี่ยมาแต่งหน้าแต่งตัวนะคะอย่างในรูปเนี่ยก็คือ
ครับ
เหมือนผู้ใหญ่เลยใช่ไหมคะพี่เพียว
อ่า ครับผมในข้อดีนะครับย่อมมีข้อเสียแน่นอนครับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยานะครับบอกมาว่าเทรนด์แฟชั่นเด็กเนี่ยแบบนี้อาจจะมีผลเสียตามมามากมายครับเพราะเด็กที่ถูกจับแต่งตัวเหมือนผู้ใหญ่นั้นอาจจะกลายเป็นเป้าหมายของผู้มีสภาวะจิตใจไม่ปกติทางเพศครับพี่อนา
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่เพียวแล้วก็หลังจากที่น้องๆนะคะมีการแต่งหน้าทำผมเนี่ยอนนาว่าน้องๆเนี่ยก็อาจจะได้รับสารเคมีมากเกินไปด้วยล่ะค่ะพี่เพียวโดยมีการศึกษาว่าเด็กกลุ่มนี้นะคะอาจจะมีแนวโน้มการทำศัลยกรรมเพื่อความงามแล้วก็อาจจะมีปัญหาศัลยกรรมเมื่อตอนเป็นวัยรุ่นก็ได้นะคะพี่เพียว
ครับผม
จะว่าไปก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับในดีมีร้ายนะฮะในร้ายมีดีแน่นอนครับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนนะฮะที่จะแต่งตัวให้กับน้องๆนะครับก็อย่าลืมนะฮะคำนึงถึงความเป็นแบบไงอ่ะเป็นเด็กเนาะให้แต่งตัวให้เหมาะสมตามวัยครับแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลยนะฮะอย่าลืมให้น้องๆเนี่ยมีอิสระทางความคิดด้วยครับ
ใช่